ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับผมนะครับอันดับแรกนะครับผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้นำรถนะฮะมาอัปเกรดระบบเครื่องเสียงและเข้าใจนะครับระบบการติดตั้งเราติดตั้งลักษณะไหนนะครับได้รายละเอียดชิ้นดนตรีเพลงเพราะๆมีมิติโดดเด่นมากนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกท่านนี้ได้นำรถแหมสวยจริงๆป้ายแดงคันนี้นะครับ Honda HRV นะครับได้ทางทีมงานของผมนะได้ทำการอัปเกรดนะครับเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะครับผมบอกแบบนี้เราติดตั้งในตำแหน่งเดิมทุกอย่างในตำแหน่งเดิมนะครับแต่เราติดตั้งลักษณะไหนนะครับให้ได้เสียงที่มีคุณภาพโดดเด่นและชัดเจนนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีผมบอกเลยว่าแหมเบสมีมิติ mid bass นะครับนุ่มๆทีเดียวตามมาฟังด้านในเพราะผมนะครับ เพื่อนสมาชิกครับในรถ Honda HRV นะฮะตัวนี้ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะผมจะพามาชมนะครับเบื้องหลังก่อนติดตั้งแผ่น damp นะครับและเบื้องหลังครับก่อนเปลี่ยนเจ้าลำโพงเสียงกลางหรือเจ้าลำโพง MidRange ตัวนี้แหละนะครับเราติดตั้งในตำแหน่งเดิมผมบอกเลยว่าแต่ได้รายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับผมมีเคล็ดลับเราไปชมเบื้องหลังก่อนนะครับเพื่อนสมาชิกครับนะฮะตรงนี้นะครับทีมงานของผมได้ทำการถอดแผงประตูมาแล้วเพื่อนสมาชิกจะเห็นหรือจะเป็นโครงสร้างเดิมนะครับเนี่ย นะครับซึ่งเป็นยางตรงนี้ นะครับตราบใดนะครับเจ้าลำโพงทำงานจะมีเสียงสะท้อนหรือว่าการสั่นไม่ว่าจะเป็นค่า leak การรั่วไหลก็มีผล นะครับเนื่องด้วยนะครับประตูเขาเป็นโลหะนะครับผมจะนำแผ่นนี้ออกนะเพื่อนสมาชิกดูเลยครับ เนี่ย เพื่อนสมาชิกครับโอ้โห เห็นไหมครับ เนี่ยเสียงสะท้อนตรงนี้ เราไม่ต้องการนะเพื่อนสมาชิกนะครับเราจะติดตั้งแผ่น damp นะครับเข้าไปและรวมไปถึงนะครับเปลี่ยนเจ้าลำโพง MidRange เข้าไปในตำแหน่งเดิมตรงนี้เป็นของเดิมนะครับ เนี่ยเป็นหน้าตาแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูช่วงหน้าผมติดตั้งแล้วนะครับแฝงไปด้วยเทคนิคนะครับเราติดตั้งลักษณะไหนนะครับให้ได้เสียงที่มีคุณภาพโดดเด่นชัดเจนมากบริเวณชุดหลังนะครับก็เช่นเดียวกันนะ นี่เพื่อนสมาชิกนะครับรีวิวนี้เราดูกันยาวๆเลยนะครับ นี่ชุดหลังก็เช่นเดียวกันผมจะเอาแผ่นตรงนี้ ที่มีการสั่นออกนะครับจะติดตั้งแผ่น damp เข้าไปและเปลี่ยนเจ้าลำโพง MidRange นะครับชุดหลัง นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับเจ้าตัว tweeter จะอยู่บริเวณแผงประตูนะครับเดี๋ยวตามมาชมช่วงหน้าขั้นตอนและเคล็ดลับในการติดตั้งนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพามาชมขั้นตอนการติดตั้งนะครับเจ้าลำโพงเสียงกลางเราติดตั้งในตำแหน่งเดิมนะครับแต่เรามีเคล็ดลับแฝงมาด้วยเทคนิคเราติดตั้งลักษณะไหนนะครับให้เสียงที่มีคุณภาพโดดเด่นและชัดเจนมากเรามาดูแผงประตูหน้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาประตูหน้าและประตูหลังดูประตูหน้านะครับเพื่อนสมาชิกครับเราสร้างพื้นฐานไว้ก่อนเลยนะเพื่อนสมาชิกวาดภาพแบบนี้นะครับ เมื่อช่วงที่แล้วนะครับก่อนติดตั้งแผ่น damp นะฮะเขาเป็นอะไรเป็นฟองน้ำบางๆจะมีการสั่นนะครับสูงมากนะครับหรือว่าค่า leak คือการรั่วไหล นะครับเราติดตั้งเข้าไปเหมือนเรามีตู้ลำโพงดีๆนะครับเนื่องด้วยแผงประตู นะโป๊ะโป๊ะโป๊ะเขาเป็นโลหะเพื่อนสมาชิกเข้าใจนะครับตราบใดนะครับเจ้าลำโพงทำงานจะมีเสียงสะท้อนตามช่องโหว่ต่างๆ ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ แล้วติดตั้งนะครับ เจ้าลำโพงเข้าไปนะครับ ในตำแหน่งเดิม แต่ก่อนติดตั้งนะครับ นี่ฮะ ทุกๆรีวิวนะเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะครับทีมงานของผมได้ทำการออกแบบเจ้าตัว spacer นะครับ แตกต่างกันไปนะครับในรถแต่ละรุ่น เพื่อลดเสียงที่ตกกระทบนะครับ และตามไปด้วยนะครับ ลดความสูญเสียเสียงเขาเรียกว่า extra link ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ขั้นตอนและเทคนิคนะครับ เพื่อนสมาชิกครับชุดหน้าเดี๋ยวดูชุดหลังนะครับ ผมอธิบายแบบนี้เพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อนสมาชิกมีลำโพงดีอยู่แล้วนะครับ สินค้าที่มีคุณภาพดีอยู่แล้ว แต่เพื่อนสมาชิกต้องได้รับการติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับ เนื่องด้วยนะครับรถแต่ละรุ่นแต่ละค่ายนะครับ โครงสร้างภายในนะครับนะฮะเขาจะแตกต่างกันไปนะครับ เราต้องทำการออกแบบทุกอย่าง นะครับ หลาย ๆ ปัจจัยนะเพื่อนสมาชิกผมบอกแบบนี้นะครับ มาร้านผมจบแล้วเป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนดูครับ งานเนี้ยบๆสวยๆนะครับ เสียงดีๆเพราะๆจะไปไหนล่ะเพื่อนสมาชิกอยู่ด้านในนะครับตามมาฟังเพลงเพราะๆกันเลยนะครับ
ครับเพื่อนสมาชิกครับเมื่อช่วงที่แล้วนะครับถ่ายทอดเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งนะครับว่าจะเป็นแผ่น Damp นะฮะหรือเจ้าลำโพงเสียงกลางเห็นกันแล้วใช่ไหมครับร้านผม open นะฮะเปิดเพื่อสมาชิกดูการติดตั้งนะครับเราติดตั้งลักษณะไหนนะครับให้ได้เสียงที่มีคุณภาพโดดเด่นชัดเจนนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะเปิดเพลงนะครับผมเกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีก็ดีนะครับและนักร้องผสมผสานผมบอกเลยว่าเวลาเราฟังเรารู้สึกผ่อนคลายจริงๆเพื่อนสมาชิกนะครับตามมาฟังพวกผมนะครับ
Got time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just get
ครับเพื่อนสมาชิกครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับเพลงช้านะครับรายละเอียดชุดดนตรีนี่แหมโดดเด่นนะครับปลายแหลมพิ้วนะครับเจ้าตัว tweeter นะครับเขาทำงานอย่างโดดเด่นมากนะครับเวลาฟังนะครับผมยังย้ำเหมือนเดิมนะครับเวลาฟังเราไม่อึดอัดนะครับเรารู้สึกผ่อนคลายเพลงช้าตรงนี้นะครับมีอรรถรสมีความตื่นเต้นเร้าใจในตัวทีเดียวนะครับเห็นไหมครับแหมรายละเอียดชุดดนตรีผมบอกแล้วฟังสบายๆจริงๆนะชุดนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับเพื่อนสมาชิกนะครับทุกๆท่านนะครับที่ดูรีวิวนี้อยู่นะครับและกำลังมองหาอยากอัปเกรดระบบเครื่องเสียงแต่เพื่อนสมาชิกไม่รู้ว่าอัปเกรดชุดไหน นะครับที่เข้ากับรถเพื่อนสมาชิกใช่ไหมครับมาร้านผมนะครับมาปรึกษานะครับเรามีทีมงานนะครับอย่างผู้เชี่ยวชาญนะครับให้คำปรึกษาเพื่อนสมาชิกและเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจ character เพื่อนสมาชิกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนสมาชิกครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเข้าไปสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งก้องก้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ให้เพื่อนสมาชิกดูคลิปหน้านะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ